เมนูไอศกรีมที่ทำเองง่ายๆนะคะที่บ้าน นี้พามาทำเมนูนี้เลย ไอติมนมเย็นนะคะ อันดับแรกเราใช้สิ่งนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เฮบูบอยนะคะ ใส่ใส่ผสมน้ำเล็กน้อยแล้วก็เอามาใส่แช่ฟรีซในตู้เย็นแบบนี้นะคะ เราจะได้เป็นถุงแบบนี้ นี่เราจะได้เป็นถุงแบบนี้ เราก็เอามีดแกะแกะพลาสติกที่เราห่อค่ะ แล้วก็เอาใส่แก้ว อันนี้คือแก้วมาตินี่นะคะ แล้วก็เอาใส่แก้วมาตินี่ เดี๋ยวเก็บก่อนอันเนี้ย เดี๋ยววันหลังจะมาทำกินอีก โอเค เนี่ยค่ะ อันดับแรกคือเราแกะ แกะไอไอติมก็คือ อ่า เฮบูบอย แช่แข็ง ก็คือเป็นน้ำแข็งนั่นแหละ น้ำแข็งเฮบูบอย อ่า เราแกะใส่แก้วปุ๊บ แล้วเราก็ top ด้วยน้ำผึ้งนะคะ เทน้ำผึ้งใส่ เราราดน้ำผึ้งใส่บนนี้ บนน้ำแข็ง และจากนั้นเราก็ เราใช้นมเมจินะคะ อ่า เราใช้นมเมจิ ก่อนที่เราจะเปิดนะคะ เราก็เขย่าขวด เขย่าขวดก่อน เขย่าให้นมมันไม่ตกตะกอน ให้มันเขย่าเขย่าก่อนดื่มอะ เออ เห็นไหมที่แบบในกล่องนมอะ เขาบอกให้เขย่าก่อนดื่ม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขย่าก่อนดื่มเหมือนกัน แล้วก็เขย่า เขย่ากับนม แล้วก็เปิดฝา เทลงไปนะคะ ท็อป ท็อปบนนี้เลย ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งได้นะคะ แบบนี้ก็จะเป็น layer เลยค่ะ ทุกคนดูสิน่ากินไหม ไอติม ไอติมเฮบูบอยทำเอง ใส่แก้วมาที่นี่ น่ารัก น่ากินมากๆเลย เออ นี่ค่ะ มันก็จะเป็น layer layer ไอติม ไอติมเฮบูบอย เรียกง่ายๆว่าเป็นไอติมนมเย็นแล้วกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นชา มันเหมือนนมเย็นอะ เออ เมนูนี้เหมือนนมเย็นเนอะ ใช่ มันเป็น เนี่ยค่ะ ก็เป็น layer layer น่ารักน่ารักนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมคะ สวยดี ตอนรับอากาศหนาวเราก็ต้องกินอะไรหนาวๆเย็นๆ เพื่อตัดความหนาวเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆเลย อันเนี้ย layer ตรงนี้จะเป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้ง แล้วก็อันนี้เป็นนมนมเย็นนะคะ ก็ผสมกับเนี่ยแหละ ได้รสชาติหอมน้ำผึ้ง แล้วเวลากินก็จะหอมน้ำผึ้ง แล้วก็จะติด อืม เวลากินเราก็จะจิบจิบกินขอบขอบ อืม กินตอนเช้าคือสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน อืม อร่อยเมนูนี้ลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆที่บ้านเลย เป็นไอติมนมเย็นนะคะ นี่แล้วเราก็เติมได้เรื่อยๆนะ เราก็จะน้ำแข็งตรงนี้ก็จะละลายลงมา เวลาที่เราจิบนมเย็นน่ะ น้ำผึ้งก็จะผสมกับนมแล้วปนด้วยน้ำแข็งตรงนี้ จะเย็นหอมสดชื่นมาก เราจะเชคนะคะ จะสับเขย่าเขย่านม เขย่าให้เป็นฟองเลยนะคะ เขย่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาเทให้ดูเลย เนี่ยค่ะ อันดับแรกเราใส่น้ำผึ้งก่อน อ่า มันเป็นศิลปะในการกินไอติมนะคะ ก็จะค่อยๆกิน อ่า ราดน้ำผึ้งลงไปเลยค่ะ น้ำผึ้งหวานหวานหอมหอม อันนี้คือซื้อมาจากเซเว่นนะคะ เราเลือกมาเป็นน้ำผึ้งของอะไรนะ น้ำผึ้งตาชันฟอเรสนะคะ เป็นดอกไม้ น้ำผึ้งจากดอกไม้นี้ค่ะ ตามรูปเลย หอมอร่อย พอ top ด้วยน้ำผึ้งเสร็จปุ๊บ เราก็เทนม top ด้วยนมนะคะ ให้ดูข้างบน อย่างนี้นะคะ เทนมลงไปค่ะ อ่า เห็นไหมคะ น่ากินขนาดไหน อ่า ก็จะเป็น เขาก็จะเป็น layer ไอติมนมเย็นนะคะ ทำกินเองที่บ้านได้นะทุกคน น่ากินมาก สีสันน่ารัก สดใส อ่า วันนี้ไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพา จะมาดูว่าจะพาทำอะไรนะคะ เมนู เมนูใหม่ๆ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย